มีให้เราลุ้นเท่าไหร่ฮะ หกครับ เฮ้ย เอาละครับทุกคน มาแน่นอนร้อยเจ็ดได้ตัวอะไรครับ มาดูกันเลยฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอิร์ธอืดอาดนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะฮะ นั่นก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่า Peach Beach นั่นเองนะครับ มาดูกันว่ากิจกรรมนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันเลยฮะ Let's go มีหน้าใหม่เข้ามาเห็นไหมครับทุกคน นั่นก็คือ Peach Beach นะครับผมนี่มันดูรายละเอียดนะฮะเขาบอกว่ากดปุ่มเล่นเลย Peach Beach เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ฟุตบอลและเสียงดนตรีจะเข้ากันได้กลมกลืนยิ่งกว่าที่เคยนะครับ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเสียงดนตรีนะฮะ เปิดเข้ามานะครับก็จะเจอกับนี่เลยนะครับ เป็น Star Pass บัตรผ่านจังหวะดนตรีนะครับ ก็จะมีชิโนล่านะครับร้อยเก้าเวสแดงนะฮะแล้วก็มีโรซิสกี้นะครับร้อยสี่ธรรมดานะฮะแล้วก็จะมีตัวเริ่มต้นนะครับ อย่างฟานิสลอยสิบห้าบาทนะครับผมตัวนี้เลยนะทุกคนนะ กิจกรรมของเขากันบ้างนะฮะนี่เลยครับ Peach Beach นะครับผมเข้ามาหน้าหลัก โอ้โห สวยว่ะ เอาละครับ ก็จะมีนี่เลยนะครับเขาบอกว่า Peach Beach Classic นะครับ Crescendo Rock Jazz Improvise และ Hip Hop Swagger นะทุกคนนะเออเขาเรียกว่าเป็นจังหวะเพลงนะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีมีหลักมีคลาสสิกมีแกลเลอรี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หลักกันก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับไปเบคอนมานะตรงนี้ก็จะเหมือนเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็จะมีคัดสรรมีภารกิจต่างๆ มี challenge ต่างๆ ให้เราได้เข้าไปดูนะครับ ตรงนี้ และก็จะมีทางด้านขวาตรงนี้ครับ น่าจะเป็นภารกิจที่ให้เราเข้าไปเล่นนะแต่ละสัปดาห์เห็นไหมฮะสัปดาห์ที่หนึ่งครับ Classic Mix นะครับสัปดาห์ที่สองเป็นเอ่อ Rock Mix นะครับสัปดาห์ที่สามเป็นแจ๊สสัปดาห์ที่สี่เป็นฮิปฮอปนะทุกคนขอเข้าไปดูนะครับที่คลาสสิกนี่ฮะไปคลาสสิกนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมาที่หน้าต่อไปนะครับ Classic Mix นะครับก็จะเจอกับจูดเบลลิงแฮมที่กล่าวยินดีต้อนรับเข้าสู่บทคลาสสิกนะทุกคน
ว้าว
อ่าตัวนี้ก็เป็นเล่นแมตช์ประจำวันและเกม skill ให้สำเร็จเพื่อรับอะไรเนี่ย Cadence Roll นะครับผม และตรงนี้นะครับก็จะเป็น Cadence Roll เนี่ยจะช่วยให้เคลื่อน อ๋อ Cadence Roll เพื่อที่จะเอามาเคลื่อนนะตรงนี้นะครับทุกคนที่ซึ่งมีรางวัลที่น่าตื่นเต้นมากนะครับรางวัลตรงนี้นะทุกคน และก็จะมีให้เล่นตรงนี้ครับ เมื่อเล่นครบก็จะได้ปลดล็อกกุญแจเสียงนะครับผมในชีสเพลงตรงนี้นะทุกคน เออ อ่าแล้วก็บอกว่า หลังจากที่ปลดล็อกกุญแจเสียงทั้ง สิบหก อันแล้วคุณจะได้รับรางวัล เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตรงนี้นะทุกคนนะ เป้าหมายที่เพิ่มเติมนะครับ และก็เชิญเพลิดเพลินกับบทคลาสสิกได้เลยนะครับ ตรงนี้คือบทคลาสสิกกิจกรรมแรกของสัปดาห์ที่หนึ่งครับ เข้ามาที่บทคลาสสิกน่าจะมีที่ประมาณ สี่ กิจกรรมด้วยกันนะ เดือนหนึ่งพอดี โบนัสประจำวันนะขอรับไปเลยเนี่ย โบนัสประจำวันก็เราก็จะได้ตรงนี้ฮะ จังหวะรัวรับไปเลยฟรี โอเค ไม่มีอะไรนะทุกคนนะ เออ มีแจกจูดเบลลิงแฮมครับ หนึ่งร้อย ไปเลยครับ จูดเบลลิงแฮม เรามาดู walk out ของเขากันบ้างครับ ว่าทำมาสวยหรือเปล่า ไปนะฮะ อ่า อ่า โอ้โห มีลูกฟุตบอล นี่ เฮ้ย เพลง เฮ้ย เฮ้ย ทำมาสวยนะทุกคนนะ เฮ้ย แต่เพลงเพราะนะครับ เป็นฮิปฮอปมาเลยนะ สุดยอดว่ะ เออ เอาว่ะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นให้ทอยลูกเต๋ากลางตรงนี้นะครับ เนี่ย ทอยลูกเต๋านะครับ โดยลูกเต๋าหนึ่งเนี่ย ก็จะใช้เป็นเหมือน อ่า หนึ่งโน้ตนะครับ ผมเรียกมันว่าโน้ตแล้วกันนะ <laughs> หนึ่งอันนะครับผม เออ ซึ่งเราก็สามารถที่จะรับจาก เนี่ย โบนัสประจำวันหนึ่งอัน แล้วก็ดูโฆษณาอีกหนึ่งอัน วันหนึ่งเนี่ย อย่างน้อยเราก็ต้องได้สองอันแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาเล่นกิจกรรมตรงนี้นะทุกคนนะ เล่นกิจกรรมนะครับ อ่ะ จะเล่นให้ดูเลย เล่นกิจกรรมตรงนี้เพื่อที่จะ ให้ได้ตัวโน้ตมานะครับผม เอาละครับ ก็สำเร็จลงไปแล้วนะครับ มาดูตัดภาพมาที่รับรางวัลกันเลยนะฮะ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ แพ็ค Peach Beach นะครับทุกคน เออ เราก็จะได้มาอีกเท่าไหร่ กี่จิ๊กซอว์ สามจิ๊กซอว์นะทุกคนนะ แสดงว่า ไอกิจกรรมตรงนี้เนี่ยนะครับผม การบรรเลงประจำวันเนี่ยนะครับ เราจะได้มาทั้งหมดเนี่ยนะครับ หก จิ๊กซอว์ด้วยกันนะครับ นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาอีกหนึ่งจิ๊กซอว์นะฮะทุกคน ตอนนี้นะครับกิจกรรมหนึ่งนะฮะหนึ่งวันน่าจะได้ประมาณ แปด โน้ตนะครับผม แล้วก็เราก็จะเอามาทำการทอยลูกเต๋านะทุกคนนะ ไปฮะ ผมทอยครั้งที่หนึ่งนะทุกคน มาลองดูว่าจะได้อะไรครับ หนึ่ง <laughs> โอเค นะครับ รับตรงนี้นะครับ หนึ่งเนี่ยก็จะได้ เป็น <coughs> ในส่วนของนะครับ เก้าสิบหก นะ เปิดครับ เปิด เปิด <coughs> เปิดครับ อ่า เราได้ตัวนักเตะนะครับ ไปครับ สองครับ ได้ ห้าได้ไหม หนึ่งเหมือนกัน โอ้โห เดินทีละหนึ่งนะทุกคนนะ ขอหนึ่งแล้วกันนะ หนึ่ง โอ้โหสี่เลยครับเรียบร้อย กิจกรรมแรกไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะ เอาละครับทุกคนครับผมก็เพิ่งสังเกตนะครับว่าตรงนี้นะฮะก็มีให้เราแลกในส่วนของตัวโน้ตเข้ามาอีกนะครับผมก็จะให้เราเนี่ยเข้าไปแลกเปลี่ยนประจำวันให้สำเร็จหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เราจะได้มา ยี่สิบ เลยนะทุกคน ยี่สิบ ตัวโน้ตเลยนะนี่ฮะ แล้วนะครับเราก็ เข้าไปที่จะสามารถไปเดินทอยลูกเต๋าได้ทุกคนนี่ฮะ ผมมียี่สิบแล้วเดี๋ยวผมทอยไปเรื่อยๆเลยว่าผมได้อะไรบ้างนะเดี๋ยวไปดูดูดวงกันเลยนะครับ มีมาให้เราลุ้นทำไมฮะ หกครับเฮ้ย เอาละครับทุกคนในที่สุดมันก็เข้ามาถึงตรงนี้สักทีนะทุกคน เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสอง นะครับเราจะทำการเปิดเลยฮะ เฮ้ย ใช้ไปทั้งหมดกี่อันเดี๋ยวค่อยไปนับนะทุกคนนะ เปิดครับ มาแน่นอน หนึ่งร้อยเจ็ด จี เค ใครวะเนี่ยโอ้โห โยลิสหนึ่งร้อยหนึ่งครับ นะครับแล้วก็เราจะสามารถนี่ฮะ ผมนะฮะยี่สิบเก้าจิ๊กซอว์นะครับผมเนี่ยวิ่งไปทั้งหมด ห้ารอบนะครับก็จะสามารถที่จะ มาเล่นในฝั่งของ ตัวโน้ตได้เนี่ยห้าอันด้วยกันนะครับเออก็จะได้นี่ฮะ นะครับ มาดูกันที่ทางฝั่งของแกลเลอรี่ครับก็จะมีเข้ามามีอยู่สี่นักเตะสี่ชุดด้วยกันครับซึ่งชุดแรกน่าจะเป็นคลาสสิกนะ ร็อกแจ๊สฮิปฮอปยังไม่เข้านะทุกคนเออก็จะมีให้แลกกันเหมือนเดิมนะครับแล้วนักเตะ ก็จะมีให้แลกให้แลกทุยให้แลกนะในส่วนของนักเตะคลาสสิกก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนะบูสเกตกันก่อนนะตัวนี้นะฮะ เซกิโอ บุสเกตนะครับค่าพลังก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนค่าพลังอันนี้ก็จะใช้สามร้อยจิ๊กซอว์นะครับมาดูตัวสามร้อยจิ๊กซอว์กันก่อนนะครับมีเปรโดนะครับเปรโดนะทุกคนเออเนี่ยค่าพลังของเขานะก็ยังไม่น่าเลขเท่าไหร่นะสามร้อยก็จะมีอีกคนนึงนะครับก็คือเจมเมดิสันนะครับ เนี่ยนะฮะพลังงานก็สี่ดาวนะ แต่ว่าถ้าใครเป็นแฟนสเปอร์ ชอบหรือว่ายังไงก็ แลกกันได้นะทุกคนนะเราดูถัดไปครับเป็นสี่ร้อยห้าสิบครับมีอยู่ตัวเดียวครับนั่นก็คือ ดี เค อาร์ นะตัวนี้ก็ผมว่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจเลยนะครับ สำหรับ ดี เค อาร์ นะมาดูค่าพลังนี้ เออเนี่ยนะฮะมีการพุ่งนะครับการพุ่งหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับคุมตำแหน่งหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับรับบอลหนึ่งร้อยสิบตอบสนองหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับการเตะเนี่ยก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามปฏิกิริยาเนี่ยหนึ่งร้อยสิบหกนะทุกคนอันนี้ถือว่าดีนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นที่ห้าร้อย ห้าร้อยจิ๊กซอว์นะทุกคนก็จะมีนี่ครับจอห์นบรานนะครับจอห์นบรานตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจนะครับวิ่ง วิ่งก็เร็วเลยทีเดียวนะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะทุกคนนะเออแล้วก็มีคุณสมบัติเข้ามาให้เรามากมายนะครับผมเป็นปีกซ้ายที่เตะเท้าซ้ายนะครับแล้วก็จะมีห้าร้อยอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือหลุยส์คอสตานะทุกคนตัวนี้นะครับ นะตำนานทีมชาติโปรตุเกสนะครับผมตัวนี้เนี่ยซ้ายซ้ายสี่ขวาห้านะครับผม <coughs> ก็จะมียิงไกลเข้ามาในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะ ถ้า skill สี่ดาวพลังงานใส่สี่ดาวครึ่งนะทุกคนเออตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ ผมว่าก็ยังช้าอยู่นะครับแต่ว่าเขาเป็นแบบเหมือน playmaker ไงทุกคนสามารถแลกได้นะครับห้าร้อยจิ๊กซอว์เท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีมาอีกเพิ่มเอ่อเพิ่มขึ้นมาอีกก็จะเป็นหกร้อยห้าสิบจิ๊กซอว์นะครับมาดูตัวแรกนะเป็นเอ่อนักเตะอาร์เซนอลนะครับเป็นมาร์ตินโอเดกาดนะตัวนี้ผมโอ้ยน่าสนใจมากโอเดกาดนะครับผม เออพลังงานสี่ดาวครึ่งเลยนะทุกคนแล้วก็ท่า skill เนี่ยห้าดาวนะครับตัวนี้เท้าซ้ายห้าขวาสี่นะครับทีมชาตินอร์เวย์นะทุกคนใครชื่นชอบเป็นแฟนอาร์เซนอลก็สามารถจัดได้เลยนะครับแล้วก็จะมีคนหนึ่งนะก็คือตำนานอาร์เซนอลนะครับหรือว่าตำนานฝรั่งเศสอย่างโรแบร์ต ปีแรสนะครับผมตัวนี้ก็จะให้มานะครับเป็นในตำแหน่งของ แอล เอ็ม นะครับเป็น กลางฝั่งซ้ายนะครับผมปีแรสนะวิ่งหนึ่งร้อยสิบห้านะทุกคนนะตัวนี้นะ เออเท้าขวานะครับ นะซ้ายสี่ขวาห้านะครับ เพราะว่าวิ่งเร็วเลยทีเดียวนะครับมีปั่นโค้งๆแล้วก็มีเหนือชั้นให้ให้มาด้วยนะครับตัวนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบจิ๊กซอว์เท่านั้นนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นแปดร้อยนะครับมาดูคนแรกกันก่อนนะฮะก็คือตัวนี้เลยครับอเล็กซานโดรเนสตานะครับเป็นตัวที่อยู่ด้านหน้าเกมของเราที่เปิดเข้ามานะฮะคือเนสตาตัวนี้นะครับในตำแหน่งของกองหลัง หนึ่งร้อยเจ็ด เลยทีเดียวนะ แค่ แปดร้อย เท่านั้นนะทุกคน มาดูคุณสมบัติติดตัวครับ ให้มามี tackle นะ ถือว่าดีสำหรับกองหลังนะครับ แล้วก็มีลูกโหม่งที่ทรงพลังนะครับ แล้วก็เล่นเพื่อทีมอีกด้วยนะทุกคนนะ เออ นี่คืออเล็กซิโดเนสตานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตำแหน่งของ ซี ดี เอ็ม นะทุกคน กลางรับอย่างอังเดรปีโลนะทุกคน ตำนานทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผม โอ้ย พลังงาน สี่ ดาวครึ่ง ถ้า skill ห้า ดาวนะครับผม มาเท้าเอ่อ สี่ห้า นะทุกคน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ส่งบอล หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะ ใครที่เป็นสายแบบแทงทะลุช่องหรือว่าส่งบอลดีๆ คมๆเนี่ยให้กับกองหน้าหรือว่าปีกวิกเนี่ยนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม แล้วก็จะมี skill ติดตัว คุณสมบัติติดตัวเข้ามาก็จะมีเหนือชั้น มีส่งลูกไกลครับ มียิงไกลด้วย แล้วก็มี playmaker นะครับ ตัวนี้ โอเค ตัวนี้ สอง ตัวนี้แค่ แปดร้อย จิ๊กซอว์นะครับ และก็มีนี่ฮะ ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ ตำนานผู้รักษาประตูของ manchesterunited นะครับผม ตัวนี้เลยนะ ทีมชาติเดนมาร์ก โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ทุกคน การพุ่งตัวเนี่ย ดูสิฮะ พุ่งตัว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครับ คุมตำแหน่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ รับบอล หนึ่งร้อยสิบเก้า ตอบสนอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า การเตะ หนึ่งร้อยยี่สิบ สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยเจ็ด นะ ก็จะมีคุณสมบัติเข้ามา สอง อันเลยนะครับ ก็จะมีพยายามไปเตะมุม แล้วก็มีขว้างไกลนะทุกคนนะ และตัวนี้ครับ ตัวสุดท้ายครับ ก็คือซินนาดีน ซีดานนี่ครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะ หนึ่งพันห้าร้อย จิ๊กซอว์นะฮะ เยอะที่สุดนะครับผม มาด้วยเท้า ห้าห้า นะ ซ้าย ห้า ขวา ห้า นะครับผม พลังงานอยู่ที่ สี่ ดาวครึ่ง ท่า skill ห้า ดาว ฝีเท้า หนึ่งร้อยเจ็ด การยิง หนึ่งร้อยแปด ครับ การส่งบอล หนึ่งร้อยยี่สิบสอง การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบห้า นะฮะ ตั้งรับ เก้าสิบหก นะครับผม สภาพร่างกาย เก้าสิบห้า นะครับ พร้อมกับคุณสมบัติ อันนี้ก็เป็นค่าพลังของนะทุกคนนะ เออคุณสมบัติติดตัว โอ้โห มีปั่นโค้งเหนือชั้นนะ ส่งลูกไกล มี playmaker เอ่อ มียิงไซก้อยนะ ถ้าจะให้ดีเนี่ย เอาเข้ามาอีกสักอันหนึ่งเป็นยิงไกล <laughs> แต่มันก็จะโกงเกินไปไงทุกคน เออ เอาแล้วตัวนี้ครับ ซินเดซีดานครับ หนึ่งพันห้าร้อย จิ๊กซอว์นะ เอาละครับ เรามาดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ ก็จะมีตรงนี้เลยนะครับ เป็นแพ็คของ Peach Beach นะครับ ต่างๆ ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีประมาณ เอ่อ เก้า แพ็ค ผมจะลองเปิดสักอันหนึ่งนะฮะ ชุดรวมประจำวัน A แล้วกันนะครับ สองร้อย ร้อยสองถึงร้อยเจ็ด นะทุกคนนะ ลุ้น ร้อยสองถึงร้อยเจ็ด สามพัน เพชรนะครับ ไปกันเลยฮะ อันนี้ไม่มีอะไรครับ แรกนะครับ อ่ะ เรามาลุ้น เรามาลุ้นตรงนี้กันเลยครับ เออ ในทางฝั่งของ สามพัน เพชรนะครับผม ไปฮะ ซื้อขายไม่ได้นะ ได้ตัวอะไรครับ มาดูกันเลยฮะ เฮ้ย เบลเยียม ซี เอ เอ็ม เออ ใครวะ อ๋อได้เมอร์เทนนะครับผมเป็น ร้อยสามนะถือว่าดวงดีอยู่หรือเปล่าร้อยสองนะเว้ยได้ร้อยสามโอ้โหเอ้ยอ่ะ สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจว่าแลกดีไหมหรือยังไม่แลกนะครับก็เก็บจิ๊กซอว์ไว้เพื่อที่จะเอาไว้แลกนะครับผมในส่วนของสัปดาห์ถัดไปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับจารย์เอิร์ธอืดอาดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ